สวัสดีครับผม วันนี้ กำลังเดินทางไปสวนทุเรียนภูเขาไฟกันนะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ อำเภอขุนหาญเลยนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟ ตรงนี้สวนลุงเสริมนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นเพิงที่เขาเอาไว้ขายทุเรียน รอบๆทางก็จะเป็น สวนทุเรียนนะครับ เยอะเลยครับผม ดินแถวนี้ก็จะเป็นดินแดง ที่เขาเรียกกันว่า ดินภูเขาไฟนะครับผม สองข้างทางก็จะมีเพิงที่เขา ทำไว้เพื่อจำหน่ายทุเรียน ภูเขาไฟนะครับเห็นไหมครับ รอบๆทางก็จะมีเรื่อยๆนะครับ หลังจากผ่านสวนลุงเสริมได้ สัก พัก ก็ถึง ทางเข้าสวนลุงถวัลย์นะครับผม สวนทุเรียนภูเขาไฟลุงถวัลย์ เนี่ยครับเลี้ยวเข้าตรงนี้ ด้านหน้าแต่ก่อนเขาก็ปลูก ยางพารานะครับตัดออก ตอนนี้ เขาเริ่มปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ผ่าน ต้นยางสวนยางเนี้ยครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับจากถนนใหญ่ เข้าไปก็จะเห็นสวนทุเรียนลุงถวัลย์แล้วนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ยังคงเป็นดินแดงนะครับดินภูเขาไฟ ซึ่งอยู่ที่บ้านหนองเก่านะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ใกล้ๆสวนดังนะครับสวนลุงเสริม เลยสวนลุงเสริมมานิดนึงครับ สวนข้างๆก็เริ่มทำการปลูกทุเรียนแล้วนะครับ เนี่ยครับ ทุเรียนภูเขาไฟลุงถวัลย์นะครับ กลางคืนเราก็มาปัดดอกพอกลางวันเราก็ อย่างวันนี้มาช่วยตัดหญ้าลุงนะครับ เนี่ยครับ ดอกเยอะเลยนะครับผมทุเรียนหมอนทองตอนนี้ครับ4 ปีครับ แต่เนื่องจากดินที่อุดมสมบูรณ์หรือที่เรียกว่าดินภูเขาไฟนะครับ ปลูกทุเรียนค่อนข้างง่ายกว่าพื้นที่ทั่วไปครับ เนี่ยครับผมสภาพดินจะแดงมากเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้า รอบๆต้นนะครับ ที่มันกำลังขึ้นอยู่ครับ ดินสวยครับดินภูเขาไฟแท้นะครับผม สวนลุงถวัลย์ ทุเรียน 4 ปีนะครับ อันนี้เจ้าของสวนนะครับกำลังเกลี่ยดิน ให้เรียบๆนะครับ แกจะมาแทบทุกวันเลยนะครับยกเว้นวันไหนที่ฝนตกหนัก มี 2-3 พันนะครับที่แกปลูกอยู่ครับ โดยหลักก็จะเป็นหมอนทองตามด้วยโมซันคิง นะครับเรามาตัดหญ้ากัน เจ้านี้แอบมาตัดหญ้าอยู่ในที่ร่มๆนะครับปล่อยให้เราตัดตากแดดอยู่ ฉลาดนะครับเนี่ย ได้ร่มเงาจากต้นยางข้างๆนะครับผม แต่ ก็ฉลาดน้อยกว่าผมนะครับพอดีผม วางเครื่องตัดหญ้าแล้ว ออกมา หาเดินถ่ายรูป ในสวนเนี่ยนะครับ ดินสวยมากครับ ปีนี้คงให้ผลผลิตไม่มากนักนะครับ ต้องรออีกปีหน้า สภาพทั่วไปนะครับของสวนทุเรียนลุงถวัลย์ แถวนี้เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับรอบโคนต้น ก็จะดู สะอาดสะอ้านหน่อยหนึ่ง ตัดไปถ่ายไปนะครับ แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ ทุเรียนภูเขาไฟ สวนลุงถวัลย์นะครับ กำลังสวยเลยครับ
นี่ไง
เนี่ยครับ
เพราะว่า
ตรงข้างหน้าก็จะเป็นบ่อน้ำบ่อพักน้ำอย่างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ ในสวนทุเรียนนะครับเพิ่งสร้างเสร็จครับ อันนี้ใบเตยนะครับสวยมาก
มุนก็ได้ยังรู้
เนี่ยครับห้องน้ำ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย เนี่ยครับประมาณนี้ครับไม่ต้องใหญ่มาก พอได้ปลดทุกข์ ยามจำเป็นนะครับ
ให้ไปรบนนให้ไปกู้ระเบิด
บางต้นดอกเยอะมากนะครับบางต้นก็ ทยอยออก
ยาเสพติดไม่ได้นะ
สวยงามนะครับเมื่อคืนก็มาปัดดอก ตอนเช้าก็มาตัดหญ้ากัน
ระเบิด
ก็คง คิดว่าตัดให้เสร็จภายในวันนี้แหละครับผมเพราะว่าจะได้ใส่ปุ๋ยรดน้ำ บำรุงลูกบำรุงดอก สวยงามครับ เนี่ยครับ ดูอีกสักต้นหนึ่ง ดอกของทุเรียน ตอนนี้เป็นหมอนทองนะครับ ดอกจะเยอะ ถ้าเป็นโมซันคิงนะ กำลังจะ เพิ่งออกครับ ทยอยออก แต่ก็ไม่เยอะนะ ทางกลับครับ ก่อนจากกัน พาชมสวนทุเรียน รอบๆข้างทางนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ